สวัสดีค่ะคุณน้องค่ะ เมื่อกี้คุณแม่แอบดูอยู่อ่ะคุณน้องเต้นน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ขอคุณแม่เต้นด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากน่ารัก
ตายแล้วคุณน้องขาพี่ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้แบบกลิ่นหอมๆไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของคุณน้องหรือเปล่าคะเนี่ยไหนขอลองดมหน่อยได้ไหมคะ ชอบจังเลยน้ำหอมกลิ่นเนี้ยขอคุณพี่เต้นด้วยคนได้ไหมคะ รักกัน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 
คุณแม่ติดตามเพจเพื่อนหนูนานหรือยังคะคุณแม่ คุณแม่หน้าคุณแม่หายไปไหนวะ
นี่ตรงเท้าเขา วางปล่อย
ไปเหรอเอาไปเลยไปเร็ว เอ้าคุณแม่ไปไหนมานี่กัน คุณแม่ เพื่อนหนูนะแนตตี้พิมพ์และก็กา
เจอกันแล้วค่ะ
น่ารักมาก
อย่าไปจับพี่เขาเยอะเดี๋ยวเขาเฉามือตาย
อีแน่พี่เขาเป็นคนไม่ใช่หมา
แต่ว่าเหมือนไงตุ๊กตาหมาน้อยน่ารัก
มึงอย่าไปแกล้งพี่เขาไป ตามสบายนะคะเชิญเลยค่ะ
ไปก่อนนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเต้นกับเพื่อนๆนะคะคุณแม่
รุนแรง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไป